สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนในเรื่องของระบบการผลิตสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ บทนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของระบบโลจิสติกส์นะคะ ซึ่งบทที่ 12 นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับระบบโลจิสติกส์ค่ะนะคะ ซึ่งรายละเอียดในบทที่ 12 เราจะได้เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ความหมายค่ะของระบบโลจิสติกส์นะคะ ขอบเขตนะคะ วัตถุประสงค์ระบบโลจิสติกส์นะคะ และก็ห่วงโซ่อุปทาน ความสำคัญของระบบโลจิสติกส์ต่อการผลิตนะคะ บทบาทของโลจิสติกส์ต่อเศรษฐกิจนะคะ การจัดการระบบโลจิสติกส์นะคะ แล้วก็กิจกรรมในเรื่องของระบบโลจิสติกส์และสุดท้ายค่ะ รูปแบบการดำเนินงานระบบโลจิสติกส์ระหว่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามรายละเอียดนะคะของแต่ละหัวข้อนะคะ ในสไลด์ถัดไปค่ะ ความหมายของระบบโลจิสติกส์นะคะ ระบบโลจิสติกส์ก็หมายถึงเป็นการวางแผนและบริหารจัดการเพื่อลำเลียงสิ่งของจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งค่ะ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า รวมถึงการเก็บรักษาสินค้านะคะ การขนส่ง การบรรจุหีบห่อ การขนถ่าย โดยกระบวนการทั้งหมดตรงนี้ค่ะทำให้เรามีต้นทุนต่ำที่สุดนั่นเองค่ะ เราจึงต้องมีในเรื่องของระบบโลจิสติกส์เกิดขึ้นมา มาดูขอบเขตของระบบโลจิสติกส์นะคะ ขอบเขตของระบบโลจิสติกส์ก็คือจะช่วยทำให้การดำเนินงานของธุรกิจมีความคล่องตัวค่ะนะคะ ก็คือช่วยให้ระบบการไหลในกระบวนการทำงานนะคะ เพื่อให้ทุกแผนกเนี่ยสามารถที่จะทราบถึงหน้าที่นะคะ แล้วก็สามารถติดตามงานของตนเองได้ แล้วก็ช่วยทำให้ธุรกิจเนี่ยเกิดความได้เปรียบในเชิงของการแข่งขันได้ด้วยค่ะนะคะ 2ค่ะ ระบบโลจิสติกส์ก็จะช่วยในเรื่องของพื้นที่ในการจัดเก็บสินค้าในคลังนะคะ ก็คือช่วยให้ธุรกิจเนี่ยนะคะในเรื่องของการจัดการระบบการจัดเก็บในเรื่องของวัตถุดิบในเรื่องของสินค้าสำเร็จรูปนะคะ มีความรวดเร็วนะคะ และก็สะดวกในการรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า และก็สะดวกในการที่จะจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้อีกด้วยนะคะ และข้อที่3ค่ะนะคะระบบโลจิสติกส์ก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาลูกค้านะคะ ก็คือถ้าเกิด ธุรกิจมีระบบในการจัดหาสินค้าที่เหมาะสมตามความต้องการของลูกค้านะคะ และก็สามารถดำเนินการในเรื่องของการขนส่งสินค้านะคะ ไปยังผู้ขายนะคะ ขนส่งสินค้าไปยังผู้จัดจำหน่ายได้รวดเร็วนะคะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถรักษาลูกค้าไว้ได้ และอาจจะทำให้ธุรกิจมียอดขายเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยค่ะ ส่วนวัตถุประสงค์ของระบบโลจิสติกส์นะคะ ที่เราต้องใช้ระบบโลจิสติกส์เข้ามาช่วยในการดำเนินธุรกิจนะคะก็คือเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มกำไรค่ะนะคะวัตถุประสงค์ข้อที่2ก็คือเพื่อให้การดำเนินงานด้านการผลิตของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่3เพื่อให้เกิดความได้เปรียบในเชิงของการแข่งขันค่ะถ้าเราผลิตสินค้าได้มากกว่าขนส่งรวดเร็วกว่าสินค้ามีคุณภาพกว่านะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่4นะคะเพื่อให้เรามีระบบการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะคะในการที่จะติดต่อสื่อสารกับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นผู้ขายนะคะสินค้าให้กับเรา ส่วนวัตถุประสงค์ข้อที่5ค่ะเพื่อให้เราสามารถจัดการในเรื่องของสินค้าคงคลังนะคะที่ดีนะคะไม่ให้มีสินค้ามากเกินไปหรือน้อยจนเกินไป เรามาดูระบบโลจิสติกส์และห่วงโซ่อุปทานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกเป็นคำๆเนาะระบบโลจิสติกส์นะคะอันนี้จะประกอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะที่เชื่อมโยงกับการบริการขนส่งนะคะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือเป็นสถานที่ที่เราใช้สำหรับการแปรรูปวัสดุนะคะเช่นเราเอาไปผลิตนะคะหรือเป็นสถานที่จัดเก็บนะคะรวมถึงศูนย์การผลิตและการประกอบ ส่วนการบริการขนส่งอันนี้ก็เป็นการเคลื่อนย้ายวัสดุนะคะระหว่างโรงงานโดยอาจจะใช้ยานพาหนะนะคะและก็อุปกรณ์เช่นอาจจะใช้รถบรรทุกรถแทรกเตอร์นะคะรถรางหรือรถไฟเป็นต้นค่ะ คำว่าห่วงโซ่อุปทานนะคะอันนี้หมายถึงเป็นกระบวนการบูรณาการเกี่ยวกับการควบคุมนะคะการขนส่งหรือการเคลื่อนย้ายสินค้านะคะจากผู้ขายไปยังผู้ซื้อหรือผู้บริโภคค่ะนะคะ ส่วนการจัดการเกี่ยวกับห่วงโซ่อุปทานนะคะอันนี้ก็จะเป็นการจัดการที่เกี่ยวข้องกับ5ส่วนหลักๆนะคะก็คือจะมีผู้สนับสนุนนะคะด้านวัตถุดิบหรือที่เรียกว่าซัพพลายเออร์นะคะผู้ผลิตค่ะนะคะผู้กระจายสินค้าผู้ค้าปลีกและก็ผู้บริโภคค่ะ ส่วนความสำคัญของระบบโลจิสติกส์ต่อการผลิตนะคะ ความสำคัญของระบบโลจิสติกส์ต่อการผลิตก็คือจะช่วยให้การไหลเวียนของสินค้าจากคลังสินค้าวัตถุดิบเนี่ย ผ่านกระบวนการผลิตนะคะไปยังคลังสินค้าสำเร็จรูปอันนี้ให้เป็นไปอย่างราบรื่นและก็เหมาะสมนะคะ โดยวัตถุประสงค์หลักๆของโลจิสติกส์การผลิตก็คือต้องการลดระยะเวลาในเรื่องของการรอคอยในกระบวนการผลิตเนี่ยให้น้อยที่สุดค่ะ ส่วนบทบาทของโลจิสติกส์ต่อเศรษฐกิจนะคะ โลจิสติกส์ต่อเศรษฐกิจเนี่ยก็คือเพื่อให้องค์กรทางธุรกิจนะคะมีความท้าทายนะคะในการที่จะขยายตลาดและก็มีความหลากหลายของสินค้าและบริการ อันนี้ก็คือโดยพิจารณาจากค่าขนส่งสินค้านะคะและก็บริการนะคะต้นทุนการบริหารสินค้าคงคลังต้นทุนการถือครองสินค้าและค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการทั้งนี้ก็คือเพื่อลดค่าใช้จ่ายด้านนี้ค่ะให้ต่ำที่สุดนั่นเอง มาดูหัวข้อต่อไปนะคะทำไมเราจึงต้องมีการจัดการระบบโลจิสติกส์นะคะ ซึ่งการจัดการ ระบบโลจิสติกส์เนี่ยมีวัตถุประสงค์นะคะก็คือการทำให้ระบบการปฏิบัติการเนี่ยมีประสิทธิภาพค่ะโดยใช้วิธีการผสมผสานนะคะทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการจัดหาวัตถุดิบการเคลื่อนย้ายขนส่งนะคะและการจัดเก็บสินค้าค่ะ อันนี้ก็คือเมื่อค่าใช้จ่ายในการขนส่งและต้นทุนสินค้าคงคลังของปัจจัยนำเข้านะคะและก็ปัจจัยนำออกเนี่ยมีปริมาณสูง เพราะฉะนั้นการจัดการระบบโลจิสติกส์ก็คือมุ่งเน้นที่จะลดต้นทุนนะคะและก็พัฒนาปรับปรุงในเรื่องของระบบการให้บริการกับลูกค้านะคะให้ดียิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูกิจกรรมเกี่ยวกับระบบโลจิสติกส์นะคะว่ามีอะไรบ้างหลายๆคนอาจจะมีความเข้าใจว่าโลจิสติกส์เนี่ยมันจะมีในเรื่องของ ขนส่งเพียงอย่างเดียว จริงๆแล้วนะคะระบบโลจิสติกส์เกี่ยวข้องกับกิจกรรมหลายกิจกรรมเลยค่ะนะคะเช่น เกี่ยวข้องกับการวางแผนนะคะหรือการพยากรณ์ความต้องการลูกค้าค่ะการให้บริการลูกค้าการขนส่งการเลือกสถานที่ตั้งโรงงานการบริหารสินค้าคงคลังการดำเนินการตามคำสั่งซื้อของลูกค้าการสื่อสารโลจิสติกส์นะคะการบริหารสินค้าคงคลัง การขนถ่ายวัสดุนะคะการจัดซื้อการจัดเตรียมอะไหล่และก็ชิ้นส่วนต่างๆนะคะในการผลิตบรรจุภัณฑ์โลจิสติกส์แบบย้อนกลับเราจะสังเกตได้ว่ากิจกรรมระบบโลจิสติกส์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในเรื่องของระบบการขนส่งเพียงอย่างเดียวนะคะยังมีกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกหลายกิจกรรม ส่วนรูปแบบการดำเนินงานระบบโลจิสติกส์ระหว่างประเทศนะคะ ในรูปแบบการดำเนินงานโลจิสติกส์ระหว่างประเทศมีหลากหลายรูปแบบค่ะนะคะ รูปแบบที่หนึ่งเลยก็คือธุรกิจระหว่างประเทศวิธีนี้ก็จะมีการค้าข้ามพรมแดนนะคะ วิธีที่สองก็คือใช้วิธีกลุ่มความร่วมมือทางธุรกิจหลายประเทศนะคะวิธีนี้ก็จะมีการขยายจากธุรกิจระหว่างประเทศโดยจะมีการลงทุนหรือควบคุมการดำเนินงานในด้านการอำนวยประโยชน์มากกว่า1ประเทศนะคะ วิธีที่3หรือรูปแบบที่3นะคะเป็นบริษัทระดับโลกวิธีนี้ก็จะมีการบูรณาการการดำเนินงานจากประเทศต่างๆนะคะที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็มองโลกเป็นตลาดเดียวนะคะส่วนมากก็จะนิยมใช้ในธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ส่วนรูปแบบที่4ก็คือเป็นบริษัทที่มีการโอนความรับผิดชอบไปยังประเทศที่ลงทุนอันนี้ก็จะเป็นการรวมกันระหว่างผลประโยชน์นะคะที่เกิดจากประสิทธิภาพระดับโลกของบริษัทแม่นะคะกับผลประโยชน์จากความรับผิดชอบนะคะในแต่ละประเทศที่ลงทุนนะคะแต่ละรูปแบบก็จะมีความแตกต่างกันนะคะจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันด้วยค่ะ สรุปนะคะจากบทที่ 12 ที่เราเรียนมา เราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับความหมายนะคะของระบบโลจิสติกส์เราได้รู้เกี่ยวกับขอบเขตนะคะ วัตถุประสงค์ระบบโลจิสติกส์และก็ห่วงโซ่อุปทาน แล้วก็กิจกรรมต่างๆของระบบโลจิสติกส์แล้วนะคะในบทต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของระบบการควบคุมคุณภาพค่ะ สวัสดีค่ะ